สวัสดีครับร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราชนะครับวันนี้มากับดีแม็กเก่ากันหน่อยนะครับคันนี้ดีแม็กเก่าคันนี้เป็นอะไรบ้างซ่อมอะไรบ้าง มา รับชมกันนะครับเดิมทีนะครับก็หน้าคลัตช์ลูกปืนแตกนะครับเดิมทีเลยนะครับลูกปืนแตกก็หน้ายางนะครับรอยใส่ซิลิโคนมาสองสายรั่ว นะครับสายรั่วสายกลางรั่วแล้วก็สายใหญ่ นะครับแต่เดิมทีก็ตีราคาซ่อมแค่จุดนี้พอถอดมา ปัญหาเลยพอถอดมาปุ๊บ ก็ สงสัยนะครับเพราะว่าในตู้มันมีสีดำๆนะ ตู้สีดำนะครับด้านในดำแล้วก็แผงตรงรูมีสีดำก็เลยขอลูกค้าล้างระบบดูนะครับจริงๆก็พอล้างระบบปุ๊บก็เจอดำอย่างที่เห็นนะครับ เจอดำที่เห็นก็คันนี้ ไปเปลี่ยนคอมมานะครับเปลี่ยนคอมจีนมาแล้วไม่ได้ล้างระบบนะครับอาจจะไม่ได้ล้างระบบสันนิษฐานไว้ก่อนก็เลยแนะนำลูกค้าให้ทำอะไรมั่งนะครับหนึ่งเลย ตู้ก็คุ เปลี่ยนตู้นะครับใช้ของอะไรกูเกียร์นะครับสายเรามีมือสองประหยัดไปนะครับประหยัดอันไหนลูกค้าที่ว่าเห็นว่ามองกับการประหยัดไปก็จะประหยัดให้ลูกค้าเสนอเปลี่ยนไม่แพงนะครับสองเส้นนี้ผมมีมือสองอยู่นะครับใช้ได้นะครับมีประกันให้นะครับสามแล้วก็เปลี่ยนแผง คอนเดนเซอร์นะครับแผงคอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ทำนะครับเปลี่ยนแค่หน้าคลัตช์เปลี่ยนแค่สายกลาง กรณีแบบนี้ไม่จบแน่นอนเพราะว่าระบบดำ นะครับเพราะว่าระบบดำ พอระบบดำปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนสายไปนะครับเปลี่ยนสายไปเป็นหน้าคลัตช์ไปเดี๋ยวก็จะกลับมาเป็นอีกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็คือลูกปืนแตกเนี่ยระบบมีปัญหาแน่นอนเนี่ยลูกปืนแตกเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าระบบมีปัญหาปุ๊บเนี่ย ความร้อนสะสมในระบบปุ๊บเนี่ยจะมาส่งผลลูกปืนทันทีนะครับ ปืนก็หน้าไหม้ไปเลยนะครับก็เดี๋ยวจะทำการ ปั่นน้ำมันคอมใหม่นะครับเรามีน้ำยาปั่นน้ำมันคอมต่างหากครับคันนี้ไม่เปลี่ยนคอมนะครับเปลี่ยนทุกอย่างเลยตู้ เปลี่ยนตู้เปลี่ยนแผงนะครับเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะครับแต่ว่าใช้คอมเดิมเดี๋ยวก็จะปั่นล้างเอาให้ช่างใช้น้ำมันปั่นล้างเอานะครับก็จะประหยัดได้ไปเนาะโอเคนะครับ ในกรณีเจอน้ำมันดำแบบนี้นะครับทางร้านก็จะเสนอลูกค้าซ่อมเลย นะครับไม่ปล่อยไปเพราะปล่อยไปอีก ก็ใช้ไปก็มีปัญหาเหมือนเดิมนะครับไม่จบไม่สิ้นอย่างเนี้ยอย่างสายกลางรั่วเนี่ยดีแม็กเนี่ย สายกลางก็เราไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็ยังรั่วอีกเหมือนเดิมนะครับก็ต้องหาสาเหตุเลยนะครับหาสาเหตุเลยก็คือความร้อนในระบบสะสมนั่นเอง ก็จะมาดันออกนะครับสายที่ร้อนพวกเนี้ยเราก็จะดันออกตู้แอร์ประมาณเนี้ยพวกเนี้ยครับแบบโอเคนะครับน้ำมันต้องใสนะครับน้ำมันในระบบแอร์ต้องใสนะครับไม่ใช่เหมือนเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เปลี่ยนถ่ายใหม่ก็ดำแต่ระบบแอร์จะเปลี่ยนถ่ายกี่รอบก็ต้องใสนะครับไม่มีการดำนะครับถ้าดำแบบนี้ ก็ ล้างแล้วก็ทำระบบได้เลยโอเคครับฝากไว้เลยนะครับร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราชนะครับยินดีคำปรึกษาสวัสดีครับ